Yeah.
どんな言葉でも表せないこの僕の愛、たまには言い過ぎたり。
踏み込むぜアクセル駆け引きはないさそうないよ夜を抜けるねじ込む。
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะผม เอาแล้วเรามากับความบันเทิงในตอนเปิดคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีอะไรที่จะบันเทิงให้ทุกคนดูอีกนะก่อนที่จะเข้าไกด์เรามาเสียเวลากันสักนิดนึงนะครับผมอัดอั้นตันใจมานานนะครับเรามีกล่องอันนี้นะครับผม Polaris Mystery Box นั่นเองนะครับเก็บมาไว้อย่างยาวนานนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะมีความขลังมากแล้ว <laughs> ความขลัง โอ้ยลืมเปิดนะครับผม มาเราก็จะไม่รอช้านะ เราจะดูว่าเราจะมัวบ่นอยู่นั่นแหละนะครับผมจะได้ของดีกันหรือไม่นะเอาเลยนะครับผม ดนตรีมา นี่คือสูตรเหมือนเดิมนะครับใครที่เพิ่งมาดูใหม่อย่าตกใจนะ วู้ เสียงดัง ได้ออร่าครับผม น่าได้เอฟเฟกต์ออร่ายังถือว่าไม่เกลือนะครับผม โอเคนะ แล้วตัวเราไม่มีอะไรนะตัวนี้ดูจนมากนะทุกคนก็ อย่าไปดูแคลนมันนะครับผมเพราะว่า เราแค่มาทดลองนี่ไงนะครับผม Timeless Jewel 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 นะครับผมเสียงนี่ Echo ไปไกลมาก โอเคนะครับผมไกด์ในวันนี้ก็คือแนะนำ Timeless Jewel นั่นเองแค่นี้นะครับชื่อสั้นมากเนาะมันเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวทุกคนก็มาดูกันแล้วกันเนาะเราจะไม่รอช้านะครับผมเรามาเข้าสู่ไกด์กันเลยนะครับผมเจ้า Timeless Jewel พวกนี้เนี่ยนะครับทุกคนเป็นไอเทมเฉพาะลีกนั่นเองนะครับผมเป็นของลีก Legion หรือว่าลีก 3.7 นะครับผม mechanic ของแต่ละ Jewel เนี่ยนะครับจะทดแทน passive ใน node ในรัศมีของ Jewel นั้นนะครับอย่างเช่นผมเอาใส่ไปนะเนี่ยทุกคนเห็นไหมสำหรับ Timeless Jewel สีแดงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยน passive อันนี้นะครับกลายเป็น passive ของ Timeless Jewel สีแดงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็บางอันเนี่ยจะกำหนดพวก passive เล็กๆพวกนี้นะครับหรือว่า minor passive แล้วก็ passive กลางๆแบบนี้ที่เรียกว่า not able passive นั่นเองนะครับบางเม็ดก็จะเปลี่ยนพวกนี้ไปด้วยนะและนอกจากนั้นนะทุกคนใน Jewel นี้เนี่ยก็จะบอกว่ามีชื่อของใครอยู่ด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นชื่อของ เซอร์ฟีนะครับผม แล้วก็ชื่อพวกนี้เนี่ยจะมีผลต่อ keystone นะ keystone เป็นยังไง เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆ พวกนี้นะ passive ที่กลมๆใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองเอาใส่ตรงนี้ให้ดูเลยนะ จะได้เห็นภาพชัดนะครับ นี่เลยนะ keystone เนี่ยเป็นพลังของเซอร์ฟีนะครับ เขาก็จะบอกว่าชื่อของใครนะ มีพลัง keystone แบบไหนด้วยละกันเนาะ เอาง่ายๆนะ ขั้นต้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีละอันทีละอันกันนะ แล้วก็ชื่อของ keystone นี้นะครับผมเราสามารถใช้ Divine Orb นี่นะครับ Divine Orb นะครับ ใช้มาสุ่มชื่อของเจ้าของพลังที่ Timeless Jewel ได้นั่นเองนะครับผม ก็ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะ เราไปซื้อในเว็บ trade ก็ได้นะครับผม แล้วก็ mod ของ keystone แบบนี้นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าผมได้อัพตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็เอาไปใส่นะ มันก็จะได้2 keystone ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับ mod ของ passive keystone นี้แหละจะไม่ stack ซ้อนกันนะ หรือว่าอัพ2ที่ก็เท่ากับได้ที่เดียวนั่นเองเนาะ และเจ้านี่ก็ใส่ได้ 1 เม็ดเท่านั้นนะครับผม เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเอาอีกเม็ดมาใส่นะครับ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ มันจะคิดผลของเม็ดแรกเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นว่าสรุปนะ mechanic ของเจ้า Timeless Jewel เนี่ย เวลาใส่เข้าไปในรัศมีของมันนะครับ มันมีผลคร่าวๆก็คือเปลี่ยน passive ขนาดเล็ก Minor Passive แล้วก็ passive ขนาดกลาง Notable Passive นะครับ แล้วก็ Passive Keystone ก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อของคนที่อยู่ใน Jewel นี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขด้วยใช่ไหม แต่ละเม็ดก็จะสุ่มค่าพวก Minor Passive เล็กๆ พวกนี้นะ แล้วก็ Notable Passive Passive ขนาดกลางพวกนี้นะ ไม่เหมือนกันนะครับผม มันเหมือนได้รับพลังแห่งเทพเจ้านะครับผม โอเค แล้วก็พวก Timeless Jewel พวกนี้เนี่ย หาได้จากที่ไหนนะครับผม บอกเลยว่าหาได้จาก warp ของ Domain of Timeless Conflict นะครับผม พูดแบบนี้ทุกคนคงจะงงนะครับ เราต้องใช้เจ้านี่นะครับ Emblem นะครับผม เราก็ต้องเก็บพวกนี้เนาะ ก็คือ Timeless Splitter นะครับ เวลาเราลง map เราเจอเสา Legion ต่างๆนะครับ เราก็กดที่เสาแล้วก็สู้กับกองพันของพวกมันนะครับ แล้วก็เก็บ Splitter มานะ แล้วก็เมื่อเรารวมได้เป็น Emblem แล้วนะครับผม เราก็เอามาเปิดที่ map Divine นะครับ เอาใส่เข้าไปนั่นเองเนาะ เราก็จะได้สู้กับบอสข้างในนะ แล้วก็มีโอกาสได้เจ้าพวก Timeless Jewel พวกนี้มานั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับผมว่าไม่เคย drop นะ <laughs> ไม่รู้ว่า drop ยากหรือว่าดวงไม่ดีนะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้ามันหายากทุกคนก็ไปซื้อที่เว็บ trade นั่นเองเนาะ ง่ายที่สุดละนะครับผมใช้เงินแก้ปัญหานะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการหาจากไหนนะครับผม เอาละเรามาเริ่มใช้พวก Timeless Jewel แต่ละอันกันดีกว่านะครับผม โอเคเรามาเริ่มจาก Gloious Vanity Timeless Jewel สีแดงนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็มันจะเปลี่ยน Minor Passive แล้วก็ Noble Passive นะครับผม เนี่ยเปลี่ยนเป็นอันใหม่หมดเลยนะ ใครอยากเล่นเม็ดนี้ก็ลองใส่ดูนะครับผม มาดูเม็ดต่อไปกันบ้างนะครับ เม็ดนี้เราเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ โอเค เม็ดสีเหลืองหรือว่า Brutal Resistance นะครับ ก็จะเพิ่ม Dex 2 หรือว่า 4 นะครับผม เราดูที่ Minor Passive ก่อนแล้วกันนะครับผม เนี่ยจะเห็นว่าเพิ่ม Dex 4 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น stat เราก็จะเพิ่ม 2 นั่นเองเนาะ โอเค แล้วก็ถ้าเป็น Notable ล่ะ Notable ก็จะสุ่มเพิ่ม mod มาเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้อันเดิมนะ อันเดิมมันเพิ่มรี mana แล้วก็รีเลือดนะครับผมทุกคน เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้สุ่มเพิ่มมาได้เป็นตี projectile นะครับผม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เพิ่ม damage ของพิษนะ ส่วนอันนี้ล่ะเพิ่มระยะเวลาความเจ็บป่วยของธาตุที่ศัตรูนะครับ เดี๋ยว mod ที่มันสุ่มเพิ่มได้อะไร เดี๋ยวผมก็จะบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ keystone นะครับผม keystone ของอันนี้ก็จะได้เป็นพลังของชื่อ Timeless Jewel นี้นะครับอาเซนาดนะครับผม เห็นไหมทุกคน อันนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สุ่มเพิ่ม Dex ให้กับ Minor Passive แล้วก็สุ่มเพิ่ม mod ให้กับ Notable Passive นั่นเองเนาะ โอเค เรามาเม็ดต่อไปกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Elegant Hubris นะครับผม เม็ดนี้เนี่ยก็จะลบ Minor Passive ออกไปทั้งหมดเลยนะ เม็ดนี้นะ เนี่ยทุกคนจะเห็น Passive เล็กๆ นี่ถูกลบไปหมดเลยนะ อัพไปก็เหมือนไม่อัพนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Passive Notable เนี่ยก็จะลบอันเก่าด้วยนะครับผม แล้วก็สุ่มอันใหม่มาเลยนะมันดีอย่างไรมันก็จะเพิ่มเยอะนะครับ โอ้โห อันนี้ cri 40 เปอร์นะครับผม ผลคูณ cri นะครับ เยอะมาก ดูอันนี้ล่ะ เพิ่มต้านไฟ 50% แม่เจ้านะครับผม อันนี้เพิ่มเกราะ 80 ก็ลองไปสุ่มๆเล่นกันได้นะครับ ส่วน keystone ก็เป็นพลังของเจ้านี่นะครับ เหมือนเดิม ชิตุส อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ชิตัส ชิตุส อะไรประมาณนี้นะ มาดูเม็ดต่อไปกันบ้างนะครับ Lethal Pride เม็ดสีส้ม มีหลากหลายสีซะเหลือเกินนะครับผม เม็ดสีส้มนี่ก็จะสุ่มคล้ายๆกับสีเหลืองนะครับผม เพราะว่าสีมันใกล้กันไม่ใช่ละนะครับ ก็จะเป็นสุ่ม Minor Passive เป็นเพิ่มพวก Strength นะครับผม เนี่ย ถ้าเป็นที่เป็น stat ก็จะเพิ่ม 2 นะครับ แล้วก็ Notable Passive ก็จะเป็นสุ่มเพิ่มอีกเหมือนกันนะครับผม คล้ายๆกับเม็ดสีเหลืองเลยนะครับผม สุ่มเพิ่มมาใหม่นะ ไม่ลบอันเก่านะ อย่างอันนี้เพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่ม damage ไฟ 5% จาก damage กายภาพเรานะครับผม แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เพิ่มการวางโทเทมไวนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage 20 เปอร์อะไรประมาณนี้นะครับ พลังของ Passive Keystone ก็จะเป็นของลาเคียต้านะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค มาดูของ Militant Faith กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเม็ดสีเขียวแล้วก็เม็ดนี้เนี่ยจะต่างจากเพื่อนนิดนึงนะ เพราะว่าทุกคนจะสังเกตถ้าผมชี้ที่ Minor Passive นะครับ จะมีเพิ่ม Devotion นะครับ เนี่ยเพิ่ม Devotion นะ อันนี้ก็เอากลายเป็น Devotion เฉยนะครับผม เม็ดนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม Devotion นะครับ Devotion มันเพิ่มอะไร เราต้องมาชี้ที่เม็ดนี้นะ เนี่ยเขาจะบอกว่าเพิ่ม Resistance ต่อ Devotion 10 นั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเราเก็บ Devotion ได้ 10 ก็จะเพิ่ม All Elemental Resistance ให้ 2 นั่นเองนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นเพิ่ม Damage ของโทเทมนะ เม็ดนี้เนี่ย mod ก็จะสุ่มกันไปนะ แล้วก็หาเม็ดที่ดีๆมาตั้งแต่แรกเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเม็ดไหนจะเพิ่มอะไรไว้ข้างนอกให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนมาเรื่องของ Passive ก็จะเปลี่ยนพวกที่เพิ่ม stat นะครับ เป็น Devotion นะ แล้วก็อันที่ไม่เพิ่ม stat ก็จะเพิ่ม 5 Devotion อะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ที่เป็น Noble Passive เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะ ก็จะ convert damage เป็น damage ไฟนะครับผม ขณะที่มี Devotion อย่างน้อย 150 นะ อันนี้ก็จะเป็นมีโอกาสทำให้ Expose สายฟ้านะครับ ต้องมี Devotion อย่างน้อย 150 เหมือนกัน ก็จะแตกต่างกันไปนะ ส่วน Keystone Passive ก็ตามชื่อของในนี้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็เป็นชื่อของ Tempa Avarius นั่นเองเนาะ ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างของแต่ละ Timeless กันเรียบร้อยนะครับผม มาดูส่วนของ mod กันบ้างนะครับ เดี๋ยวใครที่สนใจเข้ามาดูก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับผม เผื่อใครที่ยังงงๆอยู่นะ เนี่ยที่ผมบอกไปนะ แต่ละเม็ดก็จะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เว็บนี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Jewel นี้อยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเลื่อนลงมาดู mod ได้นะ เผื่อใครเล่นสายไหนนะครับผม อย่างเช่นผมจะเล่นเป็นสายผลคูณคินะครับผม ผมก็กด Ctrl F ไปแล้วก็ Critical นะครับ Critical Strike Multiply นะ พิมพ์แค่นิดเดียวมันก็ออกมาแล้วนะครับ จะเล่นเป็น Wow Timeless ก็ได้นะครับ หรือว่า gem สีแดงเนาะ จะเล่นเป็น Timeless Jewel สีเทาก็ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่ม Critical ประมาณ 40% เลยนะครับ เยอะมากนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้เป็น mod ของ Keystone นะครับ จะมีตามชื่อของคนที่อยู่ใน Timeless Jewel นะทุกคน จะเล่นเป็น คารุย Timeless Jewel ก็ได้นะครับ หรือว่า Jewel สีส้ม อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ลองมาหากันดูได้นะ ส่วน mod นะ เพราะว่า mod มันมีเยอะมากครับทุกคน ลืมบอกไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ โดยการกดคลิกภาษาไทยข้างล่างตรงนี้นะทุกคน พูดถึงเรื่องความเหมาะสมนะครับ ถ้าเราไม่เน้น Keystone Passive ก็คือ Keystone พวก Keystone ใหญ่ๆพวกนี้นะครับ พวกสีแดง สีเขียว สีเทาเนี่ย เราสามารถเอาไปใส่ที่ที่เราไม่ได้อัพนะครับ อย่างเช่นแถวนี้ผมไม่ได้อัพเนาะ ผมก็จะมาใส่สุ่มอะไรใหม่ๆมาก็ได้นั่นเองนะครับผม เนี่ย สุ่มเพื่อหา mod ที่สายเราได้ใช้นะครับผม อะไรประมาณนั้นนะ เราก็มาอัพไปได้ต่อนั่นเองเนาะ เราสามารถเจิมได้ด้วยนะ สมมุติว่าถ้าผมชอบ passive นี้แต่ว่าอัพไปไม่ถึงนะ เราก็สามารถเจิมที่สร้อยได้นะ ใครไม่รู้ว่าการเจิมคืออะไร เดี๋ยวผมก็สามารถไปดูที่มุมขวาบนสุดของหน้าจอได้เลยนะครับ ขายของนะครับผม ก็จะมีคลิปสอนเจิม passive นะครับผม หรือว่าจะเป็น Elegant Hubris ก็ได้นะครับผม เราก็จะได้เห็น Notable Passive ที่เราต้องการนะครับ โห อันนี้เพิ่ม damage กายภาพ 80 นะ เนี่ย เราก็ขึ้นมาอัพ 1 2 3 4 5 6 6 point นะครับ เปลืองมากนะ <laughs> ก็อาจจะเจิมเอาก็ได้นะครับผม แล้วส่วนที่ที่เราได้อัพอะไรตามปกติของเราเนาะ เราก็อยากจะ เพิ่ม Dex เพิ่ม Strength นะครับผม เราก็เอามาใส่ได้นะ อย่างอันนี้ก็เพิ่ม Strength นะครับ Strength ไม่พอ โอเค เราก็ใส่ก็เพิ่มได้เยอะอยู่นะครับผม แล้วก็เขาก็จะสุ่มเพิ่มความสามารถที่มี Notable Passive ของเราด้วยนั่นเองเนาะ อันนี้อาจจะใช้น้อยไปหน่อย ต้องไปหาที่ใช้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็เยอะที่สุดละ มี 1 2 3 อันนะครับผม แล้วก็ได้ Strength มาเพียบแน่นอน ประมาณนี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ เทคนิคอะไรดีๆไปนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม โอเค ไปก่อนละกันนะครับผม bye bye ครับผม